เมื่อโลกเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย ต้องเตรียมการอย่างไรเพื่อรับมือ บอกเล่าประสบการณ์สบายๆสไตล์วัยเกษียณและวัยใกล้เกษียณ ในรายการ Face the Fact เผชิญหน้ากับความจริง โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภาพรแพรวพนิชและดรภัสสร สังข์ศรี ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักเข้าสู่ Face the Fact โดยอาจารย์หมูกับอาจารย์สุค่ะ สวัสดีค่ะพี่สุ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ค่ะ ก็สัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเทปสุดท้ายของ
<coughs> อ่า
Face the Fact ถือว่าเป็นเป็นการทิ้งทวน เป็นการกล่าวลา
ครบสามปีเต็มพอดี
กับ ครบสามปีเต็มกล่าวลากับท่านผู้ฟังด้วยกันแล้วกัน
เลย ค่ะ
ถือว่าเป็นการทิ้งทวน เป็นรายการที่เกี่ยวกับผู้สูงวัยไม่กี่รายการในคลื่นของเรา
ใช่
แปดสิบเก้าจุดห้าเอฟ
ก็นับว่า
เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า
ก็นับว่าเราทิ้งเอ่อข้อมูลเนาะ
อ่า
<coughs> เป็นร้อยเทปเหมือนกันนะ
อ่า
ถือว่าเป็นหนึ่งประสบการณ์ที่ดีของการได้จัดทำรายการที่เพื่อเพื่อนๆเนาะผู้สูงวัยที่แบบว่าคงจะได้เอาประสบการณ์ที่เรามาแชร์กันเนี่ยไปปรับใช้ตามความเหมาะสม
อ่า อ่า อืม
ของแต่ละท่านเนาะ
อืม เราก็พูดตามประสบการณ์ของเราในวัย
<coughs>
ในวัยเกษียณแล้ว
ใช่
ตอนแรก
และกำลัง
ตอนตอนแรกเนี่ยหมูก็กำลังจะเกษียณตอนนี้เกษียณแล้วนี่สามปีเต็มเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างเต็มเปี่ยมโดยโดยโดยส่วนตัว
อ่า
นะอ่าเกษียณทันทีเลยเนี่ยเทปสุดท้ายเนี่ยเป็นเกษียณเลย
อ่า เราก็จะมาย้อนว่าเอ๊ะสิ่งที่เราเคยมา
อืม
เอ่อแลกเปลี่ยนเนาะ
อ่ามันมัน
ที่เป็นประสบการณ์เอ่อที่เราคัดสรรมาเนี่ย
อ่า
มันมีอะไรยังไงที่ยังอยู่ในความทรงจำของเราแต่ว่าเหนืออื่นใดเนี่ยทำไปเองพูดไปเองเนี่ยก็ตรวจสอบแล้วเอ้ยหลายๆอย่างเราก็นำไปปรับใช้ได้เองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าเป็นการทบทวนตัวเราเองด้วยสองคนเนาะแต่ว่าจริงๆจะเล่าที่มาก่อนว่าจริงๆแล้วเฮ้ยที่มารายการ
ใช่ ใช่ ใช่
Face the Fact เนี่ยมันคืออะไร
อืม
เพราะว่าถ้าถ้าตามตามสภาพสังคมโดยรวมเลยเนี่ยก็คือว่าจะเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแล้ว
ที่เต็มรูปแบบเลยอืม
เต็มรูปแบบเลยเขาบอกว่าอันนี้เราเอาข้อมูลมาจากสสสเนาะเขาบอกว่าปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือปีนี้เนาะจะเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยหรือ Age Society เนี่ยจะมีคนสูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เยอะนะเยอะนะ
โอ้โห อืมอืม
และอีกเก้าปีต่อไปอีกซึ่งตอนนี้เราว่าเยอะแล้วเนาะ
อืม
ถ้าอีกเก้าปีต่อไปก็คือปีปีอะไรพี่พี่บวกเลขเก่ง
เอ่ออีกเก้าปีก็เจ็ดเจ็ดสิบสี่สองห้าเจ็ดสี่
สองพันห้าร้อยหกสิบห้าบวกเก้า อ่า สองห้ ห้าเจ็ดสี่ เนี่ยจะเข้าสู่สังคมเขาใช้คำว่า Super Age Society
อืม
ก็คือว่า เต็มสูบแล้วเต็มสูบเลยนะคือมีมากกว่า
อืม
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
อันนี้ถ้าเทียบกับ
เกือบจะสามสิบเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่แล้วเขาบอกว่าจะก็คือจะมีคนสูงอายุอันนี้คิดประมาณนะเขาคิดประมาณในในไทยอะนะก็คือประมาณสิบสามล้านคนเยอะเด้อ
อืมอืม
สิบสามล้านคนและจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณสี่แสนคนก็เยอะเนาะเพราะนั้นไอข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันเป็นการ
อืม
confirm ว่าเฮ้ย เราทุกคนคือไม่ใช่แค่หน่วยงานรัฐน่ะตัวเราเองอ่ะเราดูในระดับว่า
ตัวเราเองแล้วก็ญาติเอ่อผู้คนใกล้ชิดกับผู้สูงวัยไม่ว่าจะเป็นครอบครัวลูกหลานเนี่ย
เออ ใช่ ถูก
การรับการรับข้อมูล เอาไว้ล่วงหน้าเนี่ย
อืม
มันเป็นการทำให้เกิดการเตรียมการที่ดี
ถูก
แล้วรวมทั้งตัวผู้สูงวัยเองจากการที่ได้ฟังข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยการดูแลตัวเองมันก็ดีขึ้น
ใช่ เออคือคือประเด็นคือว่า อันนี้เราต้องยอมรับว่าพอเราสูงอายุเนี่ยพละกำลัง สมรรถภาพต่างๆมันก็ถดถอยลงไปทีนี้เฮ้ยเราจะอยู่ยังไงเพื่อไม่ให้เป็นภาระกับลูกหลานอันนี้อันนี้คือความจำเป็น
ใช่ นะที่สุด ใช่
เราเราควรจะดูแลสุขภาพอย่าทำให้เอ่อคนหนุ่มสาวหรือวัยเด็กเนี่ยเขารู้สึกว่าจะต้องเพิ่มไปเพิ่มภาระให้กับเขาอ่ะ
ด้วยเหตุที
เออ่
สภาพสังคมในยุคต่อไปในรุ่นต่อไปเนี่ยมันต่างจากอดีตอย่างมากๆเลยที่เราเคยเอ่อพูดนำมายุคสมัยก่อนเนี่ย
อืม ใช่ ถ้ายุคเราเนี่ยยุคเราใช่ไหมเราก็เบบี้บูม
อ่า ใช่
เบบี้บูมก็คือว่าเออพวกเด็กอะเยอะ พ่อแม่หลังสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหมครอบครัวก็ก็จะต้องผลิตประชากรเพื่อให้มีมีแรงงานอะมีแรงงานออกมาใช้งานอะ
ใช่ ใช่แล้วก็
เยอะๆใช่ไหมเพราะคนหนุ่มคนสาวน้อยลงก็เพราะนั้นเด็กจะเยอะพอพอรุ่นเบบี้บูมไอเด็กเยอะตอนนั้นก็จะมาแก่ตอนช่วงนี้เนี่ยแหละเออมันก็
อืม ใช่ ใช่
ก็ไอจำนวนประชากรมันก็ไม่สมดุล
ใช่ คือยุคสมัยป้าสุเนี่ย
อืม
อย่างรุ่นของพ่อแม่ป้าสุเนี่ย
อืม
รุ่นยายป้าสุอย่างเงี้ย ความใกล้ชิดการสังคมที่เป็นสังคมการรวมตัวอยู่ด้วยกันเนี่ย
อืม
เยอะ
อืม
มันก็จะมีคนดูแลอะไรต่างๆ เวลาคนแก่ปุ๊บอยู่บ้านเนี่ยสบายใจได้ มันจะมี
ใช่
generation ของการดูแลกันเนี่ย
โดยทั่วไปอ่ะถ้าครอบครัวไทยยุคเก่าๆก็คือจะมีสาม generation
อืม ใช่
ก็คือคนแก่คนหนุ่มสาววัยทำงานแล้วก็เด็กอันนี้ก็เด็กกับคนแก่ก็อยู่บ้านดูแลกัน
แล้วก็เด็ก ใช่
ถ้าโดยทั่วไปบ้านหมูอะนะจะมีสาม generation โดยตลอดเลยนะแต่ช่วงนี้เริ่มเหลือแค่สอง generation ละ
อืม ใช่เนี่ยคือสังคมที่เปลี่ยนไป
เอออะไรอย่างเงี้ยอ่าอ่าอ่าใช่
ข้อมูลยุคใหม่จึงเป็นอย่างที่เราได้ เลือกมานำเสนอ
อืม
มาโดยตลอดของสามปีอะว่า
เพราะ
เช่นเรื่องราวใหญ่ๆเลยสามารถแยกได้มีอะไรมั่ง
อ่า
อันที่หนึ่งเลยคือเรื่องของ
เรื่องสุขภาพเนี่ยสำคั่ญ
ใช
คือประเด็นหลักก็คือว่าถ้าเราอยู่ในกลุ่มผู้สูงวัยเนาะแล้ว เราจะต้องดูแลสุสุขภาพนี่คือต้องมาอันดับหนึ่งเลย
ใช่
ถ้าเราป่วยเนี่ยเราจะไปเพิ่มภาระให้คนคนหนุ่มสาวรุ่นพ่อรุ่นแม่ซึ่งจะว่าไปอ่ะเราเราจะเห็นใจกลุ่มคนที่เหมือนวัยทำงานอ่ะกลุ่มหนุ่มสาวกลุ่มวัยทำงานเนี่ยหนึ่งจะต้องดูแลลูกสอง จะต้องมาดูแล ผู้สูงอายุที่บ้านเงี้ยทีนี้เฮ้ยเราจะทำยังไงเพื่อลดภาระเขาเราก็ต้องดูแลสุขภาพ
อ่า ใช่
ไม่อย่างนั้นก็คือว่ามันเครียด มันความเครียดอันเนี้ยมันจะไปกองอยู่ที่กลุ่มคนหนุ่มสาว
ใช่
แต่พอไอ้นี่สมมติคนในบ้านเครียดใช่ไหมสมมติคนรุ่นนี้เครียดเนี่ยมันก็จะลามไปถึงรุ่นเด็ก รุ่นคนแก่ด้วยใช่ไหมมั่นก็จะรวนไปหมด
ใช
รวนไปหมดทั้งครอบครัว เพราะนั้นอ่ะวิธีการแก้ไข พยายามมากที่สุดก็คือดูแลสุขภาพ
สุขภาพที่ดีมาจากอะไรหนึ่งที่นอกเหนือจากเอ่อยีนจากอะไรของแต่ละครอบครัวแล้วเนี่ยถ้าสุขภาพที่อยู่ในสภาวะปกติเนี่ยการให้ความสำคัญสุขภาพที่ดีมาจากการเรื่องอาหารการกินเพราะฉะนั้น
อ่า
เราก็จะมุ่งไปในเรื่องของการกินการดูแลตัวเองการ
อืม
ทำยังไงให้สภาพตัวเองเนี่ยอยู่ในจุดที่แข็งแรง
อ่า
ดีสุดจากการกินอาหารครบทุกหมู่
อ่า
ที่เราพูดอยู่โดยตลอดเนาะหรือว่าในเรื่องของอาหารที่เป็นผักผลไม้
อ่า
วิตามินต่างๆที่มันจะอยู่ในผักผลไม้
อ่า อืม
ซึ่งหลายเทปเลยที่เรามานำเสนอ
เน้นเกี่ยวกับเรื่องของอาหารอ่า
ใช่ใช่อาหารการกินพออาหารการกินดีแล้ว
อ่า ก็ต้องออกกำลังกายด้วย
สิ่ง ใช่
เออ
การออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับแต่ละคน
อ่า ช่วงเนี้ยหมูจะเริ่มคือ เกษียณแล้วล่ะเพราะนั้นเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะกลับบ้านแล้วก็กลับบ้านที่กรุงเทพแล้วก็ไปเดินที่สวนลุมเราจะเห็นว่าในในในสวนลุมมันนะก็จะมีหลาย generation มากคือคนหนุ่มสาวเด็กจะน้อยนะเด็กเล็กๆอาจจะน้อยเป็นคนหนุ่มสาวกับผู้สูงอายุ
พอเข้าไป
แล้วทำให้มันสดชื่นเลยนะเขาสดชื่น
พอเข้าไปในสถานการณ์ของสวนลุมปุ๊บอะมันจะมีความหลากหลาย
อืม อืม
ของคนหลากหลายวัยด้วยเนาะและที่สวนลุมโดดเด่นเนี่ยคือเรื่องการดูแลสุขภาพของตัวผู้สูงวัยเองเลยเขาจะมีกวนที่ภาพจำคือการไปออกกำลังกายมวยจีนอะ
อืม
ที่เป็นโอ้โหสมาคมของเขาเลยนะ
อ่ะตอนนี้อ่ะอัปเดตให้เนาะ
ใช่
ตอนนี้ก็ เอ่อวงตั้งวงอะน้อยลงเราคิดว่าส่วนหนึ่งโควิดแต่ว่าก็จะมีผู้สูงอายุก็คือออกกำลังกายเป็นกลุ่มแต่ว่าเขาจะกระจายกระจายก็คือพวกลำมวยจีน
โควิด อืม อ่า
ลำมวยจีนคือถ้าก่อนโควิดนี่
แต่กลุ่มจะกลุ่มจะเล็กลง
กระจายอยู่กระจายกระจายคนน้อยแต่อาจจะอัปเดตนี่ช่วงฝนปล่อยๆก็เลยอาจจะน้อยลงแต่ว่า
อ่า อ๋อ
เอ่อถ้าอดีตเนี่ยเขาจะเป็นโต๊ะตั้งวงกันเลยต้มข้าวต้มกินกันตอนนี้เหมือนซาหายไป <laughs> ไม่รู้ด้วยเหตุอันใดเนาะเออก็ก็หายหายไปแต่ว่า
พูดแล้วก็ พูดแล้วก็หิวเลยอีกข้าวต้มเนี่ยเออ
อ่าแต่ว่าทีมที่ออกวิ่งหรือว่าเดินเดินรอบสวนลุมเนี่ย
ยังมี
มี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 
อืม
บางคนนั่งวีลแชร์ก็มีนะก็ใช้เข็นเอาเพื่อออกกำลังกายแขนแล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์อืมก็เราก็แนะนำฝากเอาไว้ก็แล้วกันว่า
อืม
ใช้พื้นที่ตรงไหนก็ได้จริงๆไม่จำเป็นต้องสวนสาธารณะในหมู่บ้านจัดสรรในบ้านเราเดินรอบบ้าน
ที่บ้าน อืม ใช่ขี่จักรยาน
เอ่อ ขี่จักรยานอยู่กับที่ก็ได้ลู่วิ่งอยู่กับที่ก็ได้ไม่มีอุป่กรณ์แล้วก็ใช้เดินเอาคือสมมติในในหนึ่งวันก็อย่านอนอย่านอนเยอะพยายามมีการเคลื่อนไหวด้วยอ่ะมันก็จะช่วยไงไม่งั้นมันจะสมๆมันจะซึมซึม
ใช ใช ใช่
อ่าก็ให้มันมี movement ออกมาเล็มต้นไม้ตัดใบนิดนิดหน่อยหน่อยกวาดบ้านถูบ้านอะไรอย่างเงี้ยกิจกรรมเพื่อให้ร่างกายมันมีการขยับเขยื้อน
ใช่ ใช่
เราจะสดชื่นขึ้นแล้วก็สมองก็จะปลอดโปร่งด้วยนะอารมณ์จะดีเนาะอ่า
อ่า อ่า ได้
อ่ะเดี๋ยวพักครึ่งแรกนะคะเดี๋ยวครึ่งหลังเราจะมาจะมาดูว่าแต่ละประเด็นที่เราเคยนำเสนอไปแล้วมีอะไรบ้างค่ะ
ใช่ นะ
คุณกำลังรับฟังรายการ Face the Fact เผชิญหน้ากับความจริง
พบกับช่วงที่สองของ Face the Fact นะคะอันนี้ต้องถือว่า ช่วงที่สองและช่วงสุดท้ายเลยของ Face the Fact <laughs> อ่ะเรามาอ่ะเรามาทิ้งทวนเนาะ
อ่า ทิ้งทวนทิ้งทวน ทิ้งทวนงามๆทิ้งทวนงาม
ก็คือ ก็คือเป็นเป็นเรื่องของบทสรุปสามปีเนาะที่เราเคยเคยจัดรายการเรามีประเด็นอะไรที่ที่น่าสนใจบ้าง
ๆที่เป็นความทรงจำ
อ่าก็ครึ่งแรกเราพูดไปเรื่องของ สุขภาพเรื่องอาหารเรื่องการออกกำลังกายเนาะ
อืม
ทีนี้ประเด็น อีกอันหนึ่งที่พี่ โดยเฉพาะพี่สุมักจะพูดถึงบ่อยๆก็คือเรื่องของศาสนา
พระไพศาล
โดย
ข้อคิด
อ่าโดยนำข้อคิดจากพระไพศาลวิสาโลแห่งวัดป่าสุขโตจังหวัดชัยภูมิเนาะเอามาเอามาเล่าสู่กันฟังอ่าเอามา
ใช่ใช่ แทรกแทรก เป็นการ balance จิตใจ
อ่า
เหมือนกับยิ่งในยุคนี้เรื่องของเอ่อข้อมูลข่าวสารใช่ไหมออนไลน์
อืม
ที่มันเข้ามาเนี่ย เยอะแยะมากมายเลยอย่าไปจมอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเช่น
อืม
จมอยู่กับเรื่อง ท่องเที่ยวก็ท่องเที่ยวอย่างเดียวอย่างเดียวจมอยู่กับเรื่องของอาหารก็อาหารอย่างเดียว
อืม
จมอยู่กับเรื่องของสุขภาพก็สุขภาพอย่างเดียวมันก็ดีแต่ว่า เออป้าสุชอบมาเทียบเคียงว่าข้อคิดที่หมอชอบบอกแนวคิดเรื่องสุขภาพการกินอาหาร กินให้หลากหลายเพราะฉะนั้นการเสพอาหารสมองสมองก็ต้องมีอาหารใช่ไหมล่ะ
อืม อืม
อาหารสมองก็ควรจะหลากหลายไม่ไปจมอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอะไรไม่เคยทำก็คือทำเพื่อให้เกิดความสมดุลทางความคิดหนึ่งในเรื่องที่ทำให้จิตใจเนาะเหมือนขัดเกลาหรือว่าทำให้เป็นการเยียวยาในเชิงสุขภาพใจสุขภาพกายที่ดีเนี่ยกายดีอย่างเดียวนี่ก็ไม่รอดนะบางสถานการณ์
อืม อืม
ถ้าจิตใจมันดิ่งไปในทางลบอะทางที่ไม่ดีอะ
อ่าใช่บางทีป่วยหรือว่าอาจจะหงุดหงิดเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
มันยิ่งไปไป
ไปใหญ่เลยมันมันมันไม่รอด
มันจะไม่รอด มันจะไม่รอดเพราะฉะนั้นสุขภาพกายดีแล้วเนี่ย จิตถ้าจิตยิ่งดีเนี่ยโอ้มไปเชื่อมโยงต่อกันเนี่ยเพราะฉะนั้นจิตที่ดีเนี่ยทางธรรมะเนี่ยแค่ว่าทำดีได้ดีหรือการรักษาศีลห้าให้รอดเนี่ย
อ่า โอ้โหฟังแล้วอยากจะพนมมือรับศีลจากพี่เลยนะเนี่ย
ถ้าศีลห้าศีลห้าง่ายๆรอดเนี่ยโอ้ยก็นำพาชีวิตไปได้อย่าง
<laughs> อืม
สวยงามนะอันเนี้ยก็คิดว่า
อืม
ก็อย่างเช่นเอาข้อคิดของพระไพศาลมาแหมพูดเองแล้วจะไม่ปฏิบัติบ้างเลยเนี่ยมันก็ละอายใจนะเพราะมันก็ผ่านใช่เพราะเพราะ
อ๋อเหรอถึงว่าออกกำลังกายยึกยักเต็มตลอดเลยนะ
เพราะว่ามันก็ผ่าน เลขหกมาแล้วไง
อืม
หกสิบแล้วมันจะไปชนเลขเจ็ดแล้วอ่ะ
เออ
ถ้าอืมอันนี้มันก็ต้องการันตีชีวิตแล้วใช่ไหมล่ะ
อืมอืมอืม
ว่าเราก็จะต้องมีจุด ในการดูแลตัวเองเราเช็คตรวจสอบได้จากอะไร
อืม อืม
ผู้คนที่มาพบปะเราแล้วบางทีเขามีการให้ feedback บางอย่างเออมันก็ทำให้เรารู้สึกชุ่มชื่นหัวใจได้เช่นเดียวกัน
อืม
ดูสุขภาพดีจังเลยดูหน้าตายังแจ่มใสดูยัง
อืม
นั่นนี่โน่น แต่เราก็ต้องไม่หลอกตัวเองแล้วก็ต้องตรวจสอบตัวเองอะไรทำนองอย่างนี้เพราะฉะนั้นข้อคิดดีๆเข้าไปได้เลยใน
อืม อืม อืม
YouTube ช่องพระไพศาลเนี่ยโอ้โหเรื่องราวต่างๆ
อ่า คีย์เข้าไปนะเข้า Google คีย์เข้าไปพระไพศาลวิสาโล
การการให้ใช่ ใช่ แล้วก็ไม่จำเป็นว่าต้องไปจมอยู่กับศาสนาอย่างเดียว
ช่อง YouTube อ่า
การจมอยู่กับอะไรอย่างเดียวบางทีเฮ้ยมันหลงอ่ะ
อ่า
หลงก็ <laughs> เหมือน
ใช่แล้วแล้วจริงๆก็คือว่า ก็ไม่จำเป็นจะต้องแค่พระไพศาลเนาะเราว่าทุกศาสนาก็ทำช่วยช่วยเยียวยาจิตใจ
ใช่ อุ้ย ใช
ผู้ค่นทั้งหมดนั่นแหละไม่ว่าจะศาสนาอะไรหรือว่าพระอาจจะพระหรือว่าเป็นแนวคิดอะไรที่มันดีๆในเชิงศาสนาอะไรเงี้ยเออ
ใช่ เอามาเอามาได้เอามาปรับใช้
บังเอิญว่าเราคุ้นเคยกับพระไพศาลเนาะ
ใช่
เราก็เลือกพระไพศาลมาแต่ก็ทุกทุก
นะ
ทุกเอ่อทุกสายอะก็น่าจะดีหมด
อันนี้มุมมุมศาสนาซึ่งโอ้ยท่องไปได้เลยในเรื่องของในเน็ตเนี่ย
อืม
คีย์ศาสนาเนี่ยเรื่องราวดีๆเนี่ยมีเยอะมากมาย
อืม
นอกจากนั้น
เราก็จะมีประเด็นอีกอันหนึ่งที่เยอะก็คือพวกงานอดิเรก
ที่ ใช่
เพราะว่าอ้าวพอสูงอายุแล้วเนาะเกษียณจากการทำงานแล้วไม่ว่าคุณจะทำสายไหนอะแหละอ่าอาจจะข้าราชการเป็นทำเอกชนอะไรอย่างเงี้ย พอ เกษียณออกมา retire ออกมาก็ว่าง
ยังสามารถที่จะมีประสบการณ์ที่ดี
แต่ว่าพละกำลังมันก็ยังมีอยู่
ยังแข็งแรง
เวลาเยอะอะเวลาเยอะเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรให้มันใช้ชีวิตด้วยความเพลิดเพลินส่วนมากก็งานอดิเรกที่เรามักจะพูดถึงก็คือท่องเที่ยวนะ
โอ้โห คนที่เป็นความ
เรื่องเที่ยวนี่เยอะเลยนะ
ทรงจำของป้าสุก็คือป้าแป๋ว
อ่า
ป้าแป๋ว backpack เราก็เลยมาปรับ เราไม่สามารถทำอะไรแบบป้าแป๋วได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อ่า อืม
แต่แนวคิดของป้าแป๋วดีอะไรที่เออการไปท่องเที่ยวคือการได้ประสบการณ์ใหม่ๆหรือความสุขระหว่างทางอะไรเหล่าเนี้ย
อืม อืม อ่า
ซึ่งเราเองก็เช่นเดียวกัน เช่นเราเคยล่าสุดได้ไป
อืม
ท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ไหมที่เป็นเชิงวัฒนธรรมด้วย
อ่า เพชรบุรีดีจัง
ใช่ ปรากฏว่าระหว่างทางจากกรุงเทพกว่าจะไปถึงเมืองเพชรอ่ะโอ้โห
เถียงกันตลอดเส้นทางหลงบ้างอะไรบ้างมันพะยะค่ะ
แล้วเราก็ ใช่ ใช่
อ่า
อันเนี้ยมันก็ทำให้ ชุ่มชื่นหัวใจแล้วก็ทำให้เปิดโลกกว้างไปได้มิตรใหม่
อืม
ในเมืองเพชรบุรีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แชร์ประสบการณ์อะไรต่างๆมากมายเนาะอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งความสุข
อ่า อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า
ในเรื่องของการท่องเที่ยว
อ่า อย่างหมูนี่ก็เตรียมเที่ยวเต็มที่เลย เพื่อนก็แบบว่าโอ้โหจองทัวร์ให้ จองประเทศหนึ่งแบบไอ้ประเทศนั้นยังไม่ได้ไปเอาไปประเทศอื่น <laughs> บอกโอ้โห อันนี้ฟิตเปรี้ยฟิตเปรี้ยอะนะ
ใช่ อันนี้ก็ได้จากการที่เราเนี่ยที่เราเอาเรื่องราวต่างๆมาแชร์มาแลกเปลี่ยนมันทำให้เกิดแรงบันดาลใจเนาะ
อ่า อ่า
มันจึงทำให้รู้สึกเอ้ยอยากมีกิจกรรม
อ่า อ่า
ที่ดีๆทำอันนี้ก็เป็น
อ่าถ้า ไอ้บางทีกิจกรรมอย่างท่องเที่ยวก็คือออกออกไปนอกบ้านมีการเคลื่อนที่แต่ว่าบางกิจกรรมเช่นพวกปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อันนี้ก็เลิศ
ปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยู่กับบ้านเนี่ยแหละแต่ว่าเฮ้ยเราจะทำบ้านของเรายังไงให้มันแบบมันสวยมันดีมันสดชื่นแล้วก็ได้ได้กินด้วยอ่ะแถมกินอย่างปลอดภัยด้วย
ใช่ สามารถทำได้ แล้วก็ประกอบ ใช่แล้วก็ประกอบกับการที่ในช่วงสามปีเนาะเป็นช่วงที่เราโอ้โหเจอเต็มเต็มอ่ะ
โควิด เรียกว่าเราจัดช่วงโควิดเลยนะเนี่ย
คือเราจัดรายการ คือเราจัดรายการอ่ะตุลาหกสองพอหกสาม
เปี้ยงเลย
มีนาเลยค่ะ
อ่า
จำได้เลยค่ะกินล้อช้อนกลางนี่
เก่งเนาะ เออ
กินล้อ
วนอยู่อย่างนั้นน่ะเออ
นี่กินล้อช้อนกลางล้างมือ
เออวนอยู่อย่างนั้นน่ะมือ
อย่าลืมแมส ตอนเนี้ยป้าสุใช้แมสจน
เออ
automatic แล้วอะ
เหรอโอ้
แล้วก็รู้สึกว่า love กับการใช้แมสใช่
เหรอโอ้แต่เราปลดละเราไม่ไหวเราหายใจไม่ออก
แล้วป้าสุก็รู้สึกว่าแมสอาจจะเหมาะกับเอ่อสวในหลายๆโอกาส ที่เป็นเรื่องของเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรเงี้ยหลายๆอย่างที่มันก็มาช่วยได้เช่นเดียวกัน
อืม ก็สลับสลับกันก็แล้วกันถ้าใส่ตลอดก็ไม่ไหวเขาเรียกคือเราไม่ได้หายใจเออถ้าอยู่ในที่ที่อากาศมันดีๆสบายๆโล่งๆก็อย่าไปใส่เด้อเออแต่ว่าถ้าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงก็ก็ก็ใส่ก็ได้
ใช่ อากาศ อืม ก็ไม่จำเป็นอ่า ใช่
แต่ อ่ะล่าสุดนี้เพิ่งไปดูละครเขาก็บังคับให้ใส่ทุกคนเราก็ใส่เนาะอ่าแต่ว่าถ้าในโรงหนังนี่ก็ไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสละ
ไม่ได้บังคับ
ไม่ได้บังคับแล้วบังคับก็บังคับบังคับไม่รู้อ่ะอยู่ไกลๆก็ไม่ใส่กินข้าวโพดคั่ว
อ่า
<laughs> อ่าท่องเที่ยวอีกอันหนึ่งก็คือแฟชั่น แฟชั่นเนี่ยจริงๆแล้วมันไปไปไป
ลิงก์กับ
ไปลิงก์กับพวกงานอาชีพเหมือนกันนะ
ใช่
คือแต่เดิมเนี่ยไม่เคยสนใจเลยนะเรื่องแฟชั่นผู้สูงอายุอ่ะพอมาทำเนี่ยเฮ้ยเริ่มเริ่มขุดแล้วเราจะค้นพบว่ามีนายแบบนางแบบผู้สูงอายุอะเยอะขึ้น
อ่า
แฟชั่นสำหรับผู้สูงอายุเยอะขึ้นมากเลยแล้วก็เฮ้ยเราดูแล้วมันเฟี้ยวอ่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความชุ่มชื่นหัวใจเช่นเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่ คือจริงๆแล้วถึงแม้ว่าเราจะอายุเยอะแล้ว
ใช่
ก็อย่าไปปล่อยเนื้อปล่อยตัว
ใช่
คือ โดยธรรมชาตินะอันร่างกายมันก็ทรุดโทรมเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่เราก็ควรจะแบบดูแลให้มันดูสดชื่นขึ้นเสื้อผ้าหน้าผมก็อย่าปล่อยให้มันทรุดโทรม
ใช่ อ่า
มันก็จะเจริญหูเจริญตาอ่าเราส่องกระจกเงี้ยเราพอดูแล้วมันเออมันเข้าท่ามันสวยเนี่ยใจมันฟูขึ้นมานะ
พูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็ทำให้นึกถึงว่าจะลงทุนซื้อลิปสติกสักหนึ่งแท่ง
เออ สมควรค่ะ
ที่แด ที่แดงแจ่มว้าวเลย
จัดไปเลยพี่ จัดไปเลยพี่
หนึ่งตุลาค่ะคุณจะเจอ
<laughs>
ลิปสติกไม่เกินหนึ่งตุลา วันนี้คือสามสิบใช่ไหมคะสามสิบกันยาไม่เกินสามหนึ่งสองสามตุลาป้าสุจะมีลิปสติกเก๋ๆเท่ๆแดงแป๊ด
ได้ เอา
เสริมใบหน้า
เอาเลย
โอเคแค่คิดแค่คิดก็ชุ่มชื่นหัวใจแล้วย้อนไปถึงสมัยที่เมื่อสามสิบห้าปีที่แล้วที่ปากต้องแดงไม่งั้นไม่มีแรงเดินค่ะโอเค
เออเออ
อันนี้ได้เลยค่ะ
เรียกมนุษย์พาเซน
เดี๋ยวจะจัดเดี๋ยวจะจัดให้ตัวเองค่ะ
เออ เอออ่าอ่าอ่าโอเคอันเนี้ยจริงๆก็คือ พูดถึงกันนะ Face the Fact ก็เป็นรายการที่ เหมือนเหมือนทบทวนตัวเราเองด้วยใช่ป่ะเราก็อายุเยอะแล้วทบทวนตัวเราเองด้วยแล้วก็
ใช่ ถูกต้อง
ดึงเอาประสบการณ์หาข้อมูลจากเว็บไซต์จากหนังสือจากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังเผื่อแผ่
มาปรับ แล้วก็เอามาปรับเอามาปรับใช้ในชีวิตให้เกิดความสุขโอเค
คุณผู้ฟังด้วยเออ เอามา ใช่ก็เราก็คง จบลงรายการ Face the Fact
อย่างสวยงาม
อย่างสวยงามอย่างมีความสุข
พร้อมลิป พร้อมลิปสติกแดงหนึ่งแท่ง
ช่างกล้าโอเคเป็นการทิ้งทวนนะคะเอาล่ะวันนี้ถือว่าทิ้งทวนแล้วก็ขอให้คุณผู้ฟังเนี่ยมีความสุขก็แล้วกัน
จ้ะ โอเค ประสบสุขโชคดีตลอดไป
ประสบความสุขโชคดีตลอดไปนะคะ
ค่ะ
สวัสดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือติชมรายการได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาร์ เอ็ม ยู ที ที เรดิโอ หรือทาง ไลน์ Official at อาร์ เอ็ม ยู ที ที Radio.